วิเคราะห์บอลสุดเด็ดกับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด Sport
ศูนย์ศูนย์เจ็ด Sport วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกระหว่าง พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นพบกับอาร์เซนอลเตะกันที่เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีราคาต่อรองเปิดมาที่อาร์เซนอลต่อเสมอควบครึ่งยูโรป้าลีกเกมในกลุ่ม A นัดที่ ห้า พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นเตรียมเปิดสนามฟิลิปสเตชันต้อนรับการมาเยือนของทีมอาร์เซนอลโดยเจ้าบ้าน พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นภายใต้การนำทีมของรุดฟานเนตรอยยังคงต้องการแต้มเพื่อการันตีในการเข้ารอบยังไงก็ตามนะครับผลงานของทีมในช่วงหลังนั้นก็ drop ลงไปเกมที่แล้วก็เป็นการแพ้ในเกมลีกมาอีกทำให้ตลอดสองเกมหลังสุดเป็นการแพ้มาทั้งหมดทางฝั่งอาร์เซนอลภายใต้การนำทีมของมิเกลอาร์เตต้ามีการเปลี่ยนทีมแบบยกชุดอยู่แล้วและทีมเองก็ต้องการแค่แต้มเดียวเท่านั้นเพื่อการันตีการเข้ารอบด้วยการเป็นทีมนำของกลุ่มซึ่งมาตรฐานของผลงานก็ยังคงยอดเยี่ยมแม้ว่าเกมลีกหนล่าสุดจะทำได้แค่เสมอกับเซาแธมป์ตันก็ตามดูแล้วเกมนี้ พี เอส วี ผลงานตกลงไปก็จริงแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะต้องการมาโฟกัสในเกมนี้เพราะต้องการแย่งพื้นที่ในการเข้ารอบประกอบกับการที่ทีมเยือนเปลี่ยนทีมเยอะคุณภาพและความลงตัวย่อมลดทอนลงไปดังนั้นเกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะลุ้นน่าจะลุ้นทำได้ดีมากกว่าสกอร์ที่คาด หนึ่งหนึ่ง รอง พี เอส วี ความมั่นใจ แปดเต็มสิบ คู่ที่สองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเชอร์ริฟเตะกันที่เวลาตีสองราคาต่อรองเปิดมาที่แมนยูต่อสองลูกครึ่งยูโรป้าลีกเกมในกลุ่ม E นัดที่ ห้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีมเชอร์ริฟโดยเจ้าบ้านแมนยูภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากยกระดับผลงานของตัวเองขึ้นมาเยอะเกมที่แล้วในเกมลีกก็เป็นการไล่ตามตีเสมอในเกมยากกับเชลซีทำให้ผลงานตลอด หก เกมหลังสุดกับทุกรายการยังไม่แพ้ใครทางฝั่งเชอร์ริฟภายใต้การนำทีมของสเตฟานโทมัสผลงานของทีมในช่วงหลังก็หลุดแพ้มาบ่อยครั้งนะครับเกมที่แล้วในเกมลีกก็เป็นการแพ้มาต่อ ซี เอส เปโตรคุปทำให้ผลงานตลอด สี่ เกมหลังสุดชนะ สอง และแพ้มา สอง เกมด้วยกันดูแล้วเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเป็นเกมที่ใช้เรียกความมั่นใจในการเล่นเกมรุกแม้ว่าจะฝืนในช่วงหลังเพราะเกมรุกเนี่ยใช้โอกาสเปลืองเกมนี้น่าจะลุ้นแก้ตัวและชนะแบบยิงขาดไปได้ครับสกอร์ที่คาด สามศูนย์ ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความมั่นใจ แปดเต็มสิบ
และก่อนจากกันวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูฟุตบอลแบบจุใจไม่พลาดทุกไฮไลท์สำคัญก็กดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ